ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับ บ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับ วันนี้เราก็ อยู่กันเช่นเคยครับ ที่โรงซ่อมของบริษัทบางนาแทรคเตอร์ครับ วันนี้ เรามีภารกิจใหม่อีกหนึ่งภารกิจครับ คือนี่ จัดส่งเจ้า ZX 120-3 ครับคันนี้จะเดินทางไปยัง บ้านแฮดอำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้คุณลูกค้าก็มาตรวจรถแล้วเมื่อเช้า ตอนนี้เราก็จะ คุณลูกค้ามีเพิ่มเติมมาให้เราทำชุดตะขอแบบนี้ เพราะคุณลูกค้าจะไปเกี่ยว ยางไอ้6 ล้อนะครับ เวลาดันตูดแมคโครไอ้ไม่ใช่ดันตูดไอ้ดันตูด10 ล้อ นะครับ แล้วอุปกรณ์ทุกอย่างเราก็ เสร็จสับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้คุณลูกค้า ไหว้ก่อน นี่ครับอุปกรณ์ภายในนะ อุปกรณ์ภายในสวยกิฟสวยกิฟ กับ ZX 110-3 ราคาตัวอยู่ที่1,400,000 บาททำให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยแบบนี้ ใบแท็ก70 เซน สวยๆขออนุญาต ขับรถก่อน โอ้ภายใน ดูครับ ภายในครับ ไม่กล้าใส่รองเท้า เหยียบเลยผมต้องถอดรองเท้าครับนี่ โอ้สวยกิฟนะอุปกรณ์ภายในเบาะเดิมนะตัวนี้มาสวยมากครับกับไมล์ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ อันนี้หน้าจอเขาจะดำนะครับเพราะว่าเราเปิดไฟไว้ นี่ ครับถ้าเราปิดไฟหน้าจอก็จะเด้งขึ้นมา ก็ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 5,600 600ครับ 5,600 ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องครับ เนี่ย เปิดแอร์ ทุกอย่างสมบูรณ์ นะครับเปิดไฟก่อนจะได้สวยๆหล่อๆ เอาละ อย่าหมุนหนีแอร์ ฮ้อน ขออนุญาตปิดประตูครับ โอ้ย มันไม่เหมือนแคทครับแคทมันจะมีหู โอ้ยโดนรองเท้า เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตเอารองเท้าเข้าข้างใน เราต้องคว่ำไว้นะมันจะเป็นรอย นี่ คว่ำไว้ก่อน โอ้ยใครนินทาเนาะ ไปเราต่อ พี่มา เดี๋ยวเราก็จะมาให้คุณลูกค้าไหว้กลับก่อน เชิญมาครับ อันนี้ยังไม่ได้ถ่าย เอาละครับนี่ ตัวนี้นะครับแต่หลักจริงๆไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งนี่จะมี2ดวงนะครับแต่นี่คุณลูกค้าเพิ่มมานะครับเพราะว่ากลางคืนลูกค้าจะไปยกอ้อย นะครับนี่ นะครับก็ให้เพิ่มมานะครับเราก็ทำให้ครับไม่มีปัญหานะครับอยากได้ออปชั่นแบบไหนก็กิ้งก้างสอบถามมาได้นะครับ นี่ สวยๆครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับนี่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ครับ ชื่อนี้การันตีได้เลยครับด้วยประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า30 ปีครับพี่นำเข้า รถ ขุด จากประเทศญี่ปุ่นเพียงประเทศเดียวครับ สินค้าเรามีสต็อกให้ท่านมากมายนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นZX 110-3 มีระบบลายหัวเจาะ 320D 320D 320E SK 200 YN 12 YN 13 YN 11นะครับนี่ รถเล็กก็มีนะครับ PC 40 30นี่อยากได้แบบไหนครับกิ้งกลางสอบถามมาได้ นะครับให้คุณลูกค้ามาไหว้ก่อน นี่ครับ ขาเตรียมไหว้ซื้อของมาจากบ้านเลยนะครับนี่ ก็พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็ฟ้าสางที่ อำเภอบ้านแฮดครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเลื่อนบ้านไผ่ไปไม่ถึง10 โล15 โลประมาณ นี่ ดูตะขอก่อนเลยครับถูกใจแน่นอนนะครับอยากได้ออปชั่นแบบไหนครับแจ้งเรามาได้เลยครับยินดี นะครับรับใช้ ครับก็วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ครับกับบรรยากาศนะครับในการ เตรียมรถนะครับเพื่อจะทำการจัดส่ง ฝั่งขวาฝั่งซ้ายหรือเปล่าแต่อยู่ฝั่งซ้ายหรือเปล่า นะครับลูกค้าก็ที่บ้านทำรถเกี่ยว นะครับพอถึงหมดฤดูกาลรถเกี่ยวทีนี้10 ล้อ 10 ล้อกับเทรลเลอร์ว่างนะครับก็เลยบอกว่าอยากจะ เพิ่มนะครับอาชีพ อีกสักอาชีพเหมือนกันครับตักดินขึ้น dump นะครับทำงานชั่วโมงนะครับคุณลูกค้าให้โจทย์มาแบบว่าอยากได้รุ่นที่ว่าความเร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับก็จัดไปครับกับเครื่องยนต์ Isuzu 4JJ นะครับเครื่อง Isuzu 3000 พูดง่ายนะครับ 4JJ นะครับในตระกูล Isuzu นะครับวางอยู่ในเครื่อง D-Max นะครับปิกอัพของเรานี่เองนะครับนี่ อันนี้ประหยัดแน่นอนครับแล้วก็ความเร็วความแรงไม่เป็นสองรองใครครับสำหรับเจ้า Hitachi ZX 120-3 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือมันต้องขึ้นอยู่กับการ ตั้งนะครับระบบ pressure นะครับแล้วก็ระบบในการตรวจเช็คในระบบการ reset ต่างๆนะครับ pressure รอบเครื่องอย่างที่ผมบอกไปนะครับหลายๆคลิปว่านะครับ แต่ละ ช่างแต่ละคนสูตรเขาจะเหมือนกันครับบางคนก็เครื่องลากแรงนะครับ บางท่านก็ไฮดรอลิกแรงนะครับมันก็แล้วแต่สูตรของใครของมันนะครับแต่ของบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับจะข้ามสูตรไม่ได้เนื่องจากว่าเขาจะมีเป็นสเปคของญี่ปุ่นมาให้เราเลยนะครับรุ่นนี้รอบเครื่องเท่านี้นะครับ pressure เท่านี้ overload เท่านี้ arm เข้ากี่วิออกกี่วิบุ้งกีเข้ากี่วิออกกี่วินะครับตัวเดิน ความเร็วกี่รอบต่อนาทีอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะ มีอยู่ในระบบนะครับ มันไม่ง่ายนะครับทำรถแมคโครถ้าเราแบบ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันแล้วก็ยืดล้างทำความสะอาดพ่นสีชุดจ้าทำได้ครับแต่ว่า ความ smooth นะครับพูดง่ายความ smooth ความเร็ว นะครับแล้วก็อุปกรณ์ร่วมต่างๆมันจะไม่ balance กันนะครับมันจะไม่แบบไงนะมัน ไม่พลิ้วนะครับพูดง่ายตามภาษาบ้านๆมันไม่พลิ้วมันไม่เร็วไม่แรงนะครับแต่สภาพแบบนี้เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับเติมน้ำมันโซล่าเต็มถังอัดหนักอัดจัดเต็มไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงรับประกันสินค้า1 เดือนเต็ม นะครับ นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับงาน เป็นว่าเสร็จสรรพพิธีครับนี่ บ่ล่องบ่บ่ล่องบ่ ครับอันนี้ก็จะเดินทางนะครับ อย่างที่บอกไปครับ เดินทางไปยังจังหวัด ขอนแก่นนะครับ ไปบ้านแฮดครับบ้านแฮดเลยบ้านไผ่ไปหน่อยนึงนะครับ คุณลูกค้าครับก็จะเอาไปลงที่ นาก่อนว่างั้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอให้คุณลูกค้า มาลองระบบกันอีกทีนะครับ ว่าหลัง จากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ความเร็วความแรงจะประมาณไหน นะครับ เดี๋ยวจะลองระบบให้คุณลูกค้านะครับ ขออนุญาตใส่รองเท้าเข้านะครับ อันนี้เราเล่นอยู่ที่โหมดสุดเลยนะครับ แบบเย็น ครับ โอ้โหออโต้ครับ เมื่อกี้นี้ระบบออโต้ต่างเราลองเรียบร้อยแล้วครับเอาจริงเลย ก็อย่างที่บอกไปครับนี่นิ่มๆแบบนี้ โอ้นิ่มครับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย สวิงนิ่มมาก โอ้เรามอง ว่าไม่เร็วนี่เร็วนะครับเนี่ย ตัวเดินครับ ผมชอบฮิตาชิตัวเดินมันจะเร็วดีเพราะของเขาเป็นเฟืองหมดเลย เสียงที่ตึ๊ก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 เนี่ยคือเสียงไอ้ ฐานบอกผมนะครับ <laughs> ผมเลื่อนมันไม่ตรงล็อก อย่างที่บอกไปครับทุกระบบผมเคลียร์ใหม่หมดเลยนะครับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกบูชสลักนี่ ความเร็วครับดู เดี๋ยวขออนุญาต มันไม่ตรง ไม่ใช่ไม่ตรงครับมันเอียง ตักดินขึ้นน้ำ เสียงเบรก โอเคใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาลองเต่ากระต่าย โอ้แต่สวิงเร็วดีครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ ครับแล้วก็คุณลูกค้านะครับที่ ชื่นชอบนะครับในระบบของ อันนี้เป็น ระบบเร่งออโต้นะครับคันเร่งเสริมนะครับในความคิดของผม นี่ครับดูนะครับอันนี้เราเร่งธรรมดาครับพอเราอั้นความเร็วขึ้นพอเจอดินแข็งจะเร่งขึ้นมาครับ นี่ครับเครื่องจะเร่งขึ้นมาเองอัตโนมัติถ้าเหมือนรถก็จะเหมือนรถไถ นะครับรถขุดดิรถไถนาเราครับสูบเดียวเนี่ยเวลามันติดหล่มมันก็จะตึ๊ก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 ขึ้นมานะครับก็จะชอบกันในแบบนี้ ครับก็ขอฝากด้วยครับกับ รถขุดนะครับ12 ตันนะครับในตระกูลของ ฮิตาชิครับ ZX110-3 ก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,400,000 ครับแท็กใหญ่ครับสีท่านไม่หมดราคานี้รวมทุกอย่างนะครับจัดส่งฟรีนะครับถึงบ้านคุณลูกค้ากันเลยนะครับใกล้ๆไปทุกที่ครับ นี่รับประกันสินค้า1 เดือนเต็มนะครับนี่ เดี๋ยวผมลองเสร็จนะครับเดี๋ยวก็จะให้คุณลูกค้าลองเพราะคุณลูกค้า ลองเป็นระบบ เขาเรียกอะไรโกเปโก้แท้นะครับก็คือยกอยู่ฝั่งซ้าย ยกอยู่ฝั่งซ้ายอาร์มกับสวิงอยู่ฝั่งขวาครับก็คือย้ายข้างเลยนะเพราะคุณลูกค้า ไป ขับรถที่ยุโรป มานะครับไปทำงานที่ต่างประเทศมา นี่ ถ้าภาษาบ้านผมครับก็คือจวดจ้าดฟาดบึ๊บนะครับ อ้าว โอ้คนไทยพูดนะครับ เธอจะหัวขวดเราสิโอ้ เอา
ต้องพูดอะไรต่อไหมคะ
เราไม่พูดอะไรแล้วนะครับเราก็ขอขอบพระคุณครับ ตากล้องแสนสวยของเราครับเชิญเข้ารูครับผมแดดมันร้อนน้องนะจะเป็นลมนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณลูกค้า ลองเลยบ่ นะครับก็อย่างที่บอกไปครับของคุณลูกค้าจะเป็นตัว โกเบโก้แท้ นี่ก็คือตัว K นะครับของคุณลูกค้าเป็นตัว K นะครับสุดยอดครับใครขับระบบนี้ได้ สุดยอดจริงๆ นี่ แต่ว่าไปขับมาหลายปีครับพี่นนท์ เดี๋ยวผมถามก่อนให้เอาเป็นโกเบโก้ไหม เพราะนั้นแกลองระบบ K เอาเป็นระบบสากลมาหรือเป็นระบบนี้ ระบบนี้ได้ป่ะ พี่ครับพี่แกถนัดแบบนี้ ผมว่า เพราะพี่แกขับแคทครับที่นู่น นะครับที่ยุโรป แต่แกว่ารถมันเร็วเกิน โอ้เบาเครื่องใส่เบาเครื่องหาครับ มาดูรถพี่แกเลือกไอ้ตัวที่มีระบบปรับ control นะครับ แต่ว่าอยู่นู่นแกขับหน้าตักหลังขุดครับ ของแคท เริ่มเข้ามือแล้ว 2 วัน สองมือนี่เขามือเลย
มือไม่หัดขับมันไม่เข้ามือครับ มือไม่ไป
หรือฟื้นไปหรือฟื้นความหลัง2 วัน
มือไม่ไปเลยครับไม่รู้เป็นไรสมองยังไม่ไป ต้องไปเจอกับดินก่อน
แมน
ถ้าเจอกับดินกับหินนี่
ครับก็ เดี๋ยวเราก็จะ รอเทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปให้ทีมช่างเก็บรายละเอียดต่อ นะวันนี้คุณลูกค้าให้มา เดี๋ยวผมขอบคุณคนขับ ก็อย่างที่บอกไปครับ แบตเตอรี่นี้เราเปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ต่างๆนะครับ ไส้กรองเก็บให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอุปกรณ์ภายในนี่ครับก็เหมือนที่รีวิวกันไปทุกๆคลิป นะครับ ก็ นี่นะครับกับผมนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับพร้อมกับคุณลูกค้านะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวเราพบกันนะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ